สวัสดีครับ Do It Your Home by เต้ สี่สาม เอ็ม อี นะครับ วันนี้มีงานติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ STIEBEL ELTRON นะครับ ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็มีนะอุปกรณ์ติดตั้งซีลนะครับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ชุดฝักบัวพร้อมรางนะครับ ดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องหม้อเป็นทองแดงนะครับ น้ำร้อนไวหน่อยนะครับ ใช้งานง่ายสำหรับบ้านทั่วไปนะครับ ผมก็แนะนำให้ประมาณขนาดนี้แหละ สี่พันห้าร้อย วัตต์ อุณหภูมิมันจะนิ่งนิดนึงนะครับ ถ้าประมาณ สามพันห้าร้อย อุณหภูมิมันจะไม่ค่อยนิ่งนะ น้ำอุ่นช้าด้วยนะครับ นี่เป็นแบบกลไกธรรมดานะครับ ปุ่มนะ ไม่ได้เป็นดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ก็เป็น terminal ไฟนะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งที่จะมาติดตั้งนะครับ ก็มีสายเดินมารอไว้แล้วนะครับ โอเคครับ ลองวัดไฟแล้วไฟมานะครับปอกสายหน่อยนะครับ วันนี้วันนี้ไม่ได้เอาครีม auto นะ แต่ว่าครีม multi-purpose ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ คมดี แบบสำหรับเจาะจะมากับตัวกล่องครับ ดังนั้นก็ต้องตัดกล่องออกนะครับ ถ้าเป็นของ Panasonic เนี่ย มันจะเขาจะมีเป็นชีทให้อีกชีทหนึ่งนะครับ ตัดหน่อยนี่เพิ่งรับมาใหม่ครับคมดีนะครับ ดีเทอร์แมนครับ เบอร์เจ็ดนะครับ เมื่อกี้เจาะนำด้วยเบอร์ห้าก่อนจะเจาะรูที่สองครับ เช็คระดับน้ำก่อนนะครับ สายไฟจะลอยเข้ามาตรงรูยางสีดำนี่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเจาะรูนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ซีลยางมาด้วยนะครับ ที่ไฟเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี ground นะครับ line แล้วก็ neutral นะครับ ถ้าให้ดีนะครับ ก็ควรจะหาหางกราวที่เป็นหมุดย้ำนะครับอัดเข้าไปก็จะแน่นขึ้นนะครับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาครอบนะครับ แล้วเดี๋ยว ติดขาฝักบัวต่อ ขาฝักบัวอันใหม่หน้าตาประมาณนี้นะครับ รูใช้ของเดิมไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวต้องเจาะใหม่นิดนึงนะครับ เอาของเก่าออกก่อน ใช้รูเก่าได้หนึ่งรูนะครับ แล้วก็ mark เจาะรูใหม่เพิ่มรูหนึ่งข้างจริงก็ดูแนวกระเบื้องได้นะครับ แต่ว่าให้ชัวร์ก็เช็คระดับน้ำไปด้วยนะ ก่อนติดตั้งนะครับ ด้านล่างจะเป็นผิวกระเบื้องนะครับ จะต้องใช้ดอกใบพายนะครับในการเจาะ ก่อนเจาะก็ใช้ที่ครอบมาครอบอีกทีนะครับ แล้วค่อยเจาะครับ พอกระเบื้องทะลุแล้วก็เปลี่ยนเป็นดอกเจาะคอนกรีตนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวลองทดสอบนะครับ ดีวันนี้ลืมเอาเทอร์โมมิเตอร์มาโอ้ ร้อนอุ่นไวใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นข้อด้อยนิดนึงนะครับ ตรงที่ถ้าเป็นอย่าง Panasonic อะตรงนี้มันจะมีชุดกรองชุดฟิลเตอร์นะครับ แต่ว่า STIEBEL ELTRON เนี่ยไม่มีมาให้นะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับจริงวันนี้งานนี้มาติดตั้งก็เป็นคอนโดที่ปล่อยให้เช่านะครับ เลือกของให้มีคุณภาพที่เหมาะสมนะครับ วันนี้ Do It Your Home by เต้ สี่สาม เอ็ม อี นะครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ลืมครับมีงานแถมนิดหน่อยนะครับ ติดชั้นวางของในห้องน้ำนะครับ เป็นอลูมิเนียม